สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับเจมส์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ New Ranger XL Street นะครับ XL น้องใหม่นะครับของ Ford เรานะครับ เปิดตัวในปีนี้และวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพามาดูนะครับ เห็นเนี่ยผมก็นึกถึงแม่ นึกถึงพอลวอลเกอร์นะครับ นึกว่านั่งขับอยู่ เห็นนี่นึกถึงอะไร หน้าอะไร R34 เฮ้ย ใช่เปล่า R34 ออกมาเป็นกระบะได้เนี่ย สวยอย่างนี้ผมไม่รู้ว่าถูกใจใครบ้างแต่หนึ่งคนล่ะที่ถูกใจก็คือถูกใจผมแน่นอน เพราะว่ารถกระบะ ออกแต่งมาแบบนี้ลายแบบนี้วิ่งบนท้องถนนเนี่ยใครไม่มองก็คงจะไม่ใช่นะฮะและยิ่งราคาตัวนี้เนี่ย เบาๆนะครับแค่ 669,000 ทุกคนเนี่ยจับต้องได้นะครับ ดาวถูก ผ่อนน้อยรถสวย มีที่ฟอร์ดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูบ้างว่าตัวนี้มีอะไรเพราะเป็นรถน้องใหม่เลยนะครับ มีซีรีส์เดียวรุ่นเดียวนะครับ ก็สติกเกอร์เลยเนาะสติกเกอร์เนี่ย คนไทยเห็นเด็กไทยเห็นวัยรุ่นไทยเห็นใครเห็นก็จำได้ ลายนี้ติดตาตึงใจกันมาทุกคนนะฮะชอบกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็กระจังหน้านะครับกระจังหน้าตัวนี้เนี่ยเป็นกระจังหน้าดำเงาเนาะตัดกับสีรถ แล้วก็ตัดกับสติกเกอร์แล้วก็ลายรถเนาะออกมาเนี่ยสวยงามนะ โอเคมาดูไฟหน้าครับไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าเหมือนเขาจะรมดำมานิดนึงเนาะให้มันดูเข้มๆหน่อยข้างในนะครับ ก็จะได้สวยงาม แล้วก็มาดูตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้แต่งซิ่งมาให้เรียบร้อยนะครับ แม็กล้อลอยขอบ16สีดำนะครับ นะสวยงามเลยโอเคมาดูฝั่งนี้ด้วยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นครอบดำหมดเลยนะครับทั้งตรงแก้มทั้งตรง กระจกนะครับกระจกมองข้างนะที่เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งที่ผมชอบสำหรับกรุงเทพเหมาะกรุงเทพที่สุดนะครับ มอไซค์ชนได้นะครับใครอยากชนปล่อยมันชนนะครับเราไม่ต้องไปกลัวเราแค่พับกระจกแล้วเก็บได้นะฮะเราไม่ต้องไปตกใจนะเวลามอไซค์เฉี่ยวชนก็เฉยๆเรื่องมันนะฮะ ตรงนี้นะครับครอบมือจับก็เป็นสีดำเหมือนกันเรามาดูข้างในกันดีกว่าครับ ข้างในมีอะไรบ้างเห็นเนี่ย เฮ้ยตัวเตี้ยอย่างนี้รุ่นนี้ มีจอด้วยเหรอ เรามีจอมาให้นะครับไม่ใช่ว่า ไม่มีหน้าปัดไม่มีหน้าจอให้จอตรงนี้เนี่ยลูกค้าสามารถ ใช้เปิดฟังเพลงหรืออะไรได้นะครับตามปกติเนาะ ตรงนี้ก็เราก็มีมาให้นะครับส่วนข้างในภายในเนี่ย ก็ทำมาให้ได้สวยงามนะครับคอนโซลก็โอเคนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับดูได้นะครับ เรามีกุญแจรีโมทนะครับ เราไม่ใช่แค่ ต้องใช้กุญแจเปิดปิดเหมือนเดิมเนาะตรงนี้เราก็มีมาให้ครับ โอเคเรามาดูข้างหลังกันบ้างครับ ข้างหลังเนี่ย เราก็จะเห็นนะครับ กระบะของเราเนี่ยมันก็ลึกอยู่แล้วเนาะด้วยความที่ลึกกว่ากระบะของรุ่นอื่นๆเนาะกระบะของเราลึกถึง511เซนติเมตรนะครับ สามารถบรรจุได้เยอะกว่ารุ่นอื่นๆเนาะข้างหลังก็ยังมีสติกเกอร์ให้อีก มีตาโลโก้ฟอร์ดแถมให้อีก สวยทั้งข้างหน้าข้างหลัง โอ้โหเอาไป บิวอีกนิดนึงเนี่ย ผมว่าสวยมาก คุ้มมากสำหรับใครที่อยากจะ ใช้รถตัวนี้ไปแต่งไปทำนะแล้วก็ไปซิ่งกัน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยรถเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเตี้ย แต่ว่าเรา ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.2 ตัวนี้เนี่ย ให้แรงม้าถึง 160 แรงนะครับนะ ส่วนใครที่สนใจนะครับ อยากให้ผมดูแลให้ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เพจพี่หมีขายฟอร์ดหรือเบอร์ติดต่อด้านล่างนะครับ 099-005-1900 เจมส์นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปใหม่รถตัวใหม่ แล้วก็รอดูว่าจะมีอะไรใหม่ๆนะครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ